โอ้ย โอ้ โอ้ ละน้อง ฟ้าเอ้ยฟ้าฟ้าห้องสักกะลา ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสักกะลายความจังซี่หมอลำทั้งหลายว่าแล้วหมอลำกองศิลป์กับว่า บาดหมอลำกองศิลป์สิว่าสิห้องหาฝนให้มันมาห้ำดอกม่วงเกิดจะแม่นมันดกขอยานมันบ่จับ <laughs> แล้วเลยสิว่าฝนเอ้ยฝนตกย่ำเดือนเก่า ตกลงมากะบ่ต่างหมอลำกองศิลป์เยี่ยมหน้าต่างเห็นแต่สู่เพิ่นกายเห็นแต่แฟนเพิ่นภายบัดหาสู่บักอายสิไปนั่งย่องยอสิไปนั่งย่องยอไปป่าในบักคอให้มันเหลี่ยมใส่ผู้ใด เด้อคนฟัง ละนาม แล้วคนมาจังไดโมพลล่าลำเบิดคืนจนหอดแจ้งแสงอรุณพ้นพงพอลุงเอ๋ยเดี๋ยวบังเบยเบิกฟ้าทั้งกามไฟสารแจ้งสว่างลูกด้านบ้านอื่นกะเมื่อหมดเสียงเป็นเสียงเป็นทดไก่กาหมาห้องเสียงกบมองตำเข่าหนังเนืองสถานปนกุโตขันจันจันตนค้อนแล้วไก่บักไว้ไก่ไล่ผ้าลูกหน่อยไปค่อยกินน้ำบอนคุ้ยอีดอนขี่ออกแล้วอยู่หาหญ้าอยู่ป่าดอนไก่บักกูตบปีกจอนแจ้งสว่างไข่แข และดูดาลาดาวหลุดเต่าแสงสุนเสา ลมไหวไหว เอ้ยตอนเศร้าหนาวในไหนไก่สว่างจังว่านางเอ้ยนางมองดูตองกล้วยเหลี่ยมล้มตองเหตุเลียงล่ากากะห้องกากาโกนลงงาออกหากินนกกะบินวับวับเซลสแวงแมงใหม่หมูอีแดงกะห้องไห้อุกใจข้าคอได้ยินเสียงถอกน้ำหมูกะห้องแอวกินหมาอีนินเลี้ยเล่มกลางเล่มตองข้าวต้มเน่ามีแต่สองคนเฮาลำใส่กันจนหอดแจ้งคอแห้งบอนแห้งแสงพระจันทร์มันพ้นเฮาสองคนศิลาจากผากกันน้องอื่นเศร้าผมขอเว้าสั่งลาคุณน้องจ๋าอย่าเอ็ดท่าอย่าหัวซาความพี่ว่าแต่หัวคำล่ำประชันสาธาวาจาสุนขึ้นขมคำขาลมหวานเปรี้ยวเอาแต่ก่อนเด็ดเดียว บ่แม่นดาแต่ไฟเดียวตั้งคนกะตั้งจอ จับยอเขากันความจังสันจังสี่ที่ได้ว่าหมูหมาส่วนว่ากองศิลำบ่เครียดขมเคียงแขนใจพี่ยังหนักแน่นบอกงอนแงนเครียดกายจังว่าดังเอ้ยนางคำบาดาดอกน้องดีให้พี่บ่ถือคือตั้งคนกะตั้งเราเอาคำก่อนเป็นใหญ่ให้ผมขออภัยอโหสิโทษให้อายตนพี่ผู้เดียววอนขันเจ้ามีคู่ซ้อนลำบัวเกี่ยวพัวพันสามัคคีปองดอกให้หักกันเด้อน้องพี่ขอร้องลาซ้ำสาวหมอลำสิจำจากลำบากใจคิดหอดเจ้าสิไป เดา ใส่ผู้ใด สิไปเราใส่ผู้ใด เด้อคนฟัง โอ้ย โอ้ย ละนาม เด้อคุณแม่เจ้ามาปอนละมันให้เป็นเงิน100 บาทอันความเจ็บเจ้าก็จะได้ความไข่เจ้ายามีให้สุขีสุขังพลังเฮ็ดอันไหนก็ให้ได้อันนั้นเงินคำแก้วให้ลังมาเด้อศรัทธาผู้จ้างหมอลำท่องสีแน่อาจารย์บุญเสริมแน่ขันมีงานก็จังคอยจ้างหมอลำกองศิลป์กับหมอลำหนูเบงอันมาลำอีกเด้อคุณแม่ทั้งเฒ่าแก่พี่น้องอายุยืนหอดเฒ่า ขันเด้อเจ้า ผู้แต่งพานเด้อเจ้า ผู้แต่งพาน บุญสมภารเฮาเอ้ย นั่นดอกมันนานนวลนามขัดมาไม่นานวลนามทั้งตานี่เขาเปยคนเปยเมื่อเป็นขอยแม่เจ้าก็พอดีสูงพ่อเพียง แล้วมันสูงพ่อเพียงนี่มันดาวดัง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  กันสาวเจ้าอื่นหนูเบ่งขันผู้จบจบคือเจ้าสั่งบ่เมื่อกัดกามทั้งอำเพื่อเลิงทั้งกำในพระเจ้าอายุโอ้ยขั้นจะไปกะละวันนี้เกิดพุ่นสิเอาขี่มันใส่ยาละเทือมันพาหัวยอมขายเอาทุนเอาหอนนั่นสิไปซื้อหมูไก่หากำไรกันแล้วไม่ได้ดอกคือคอนใดเราไปสิไปแต่งงานกันนานๆก็จะมาเห็นหน้า สายตาเนี่ยพระเจ้าสู่เพิ่นจิตใจหลายพี่เบิร์ดแข่ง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 โอ้แข่ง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 เขาเจ้าใส่หมอนจากคอเสือจะคอสอน บัวบานี่มาเจ้าเงื้อโอ้ไข่เสือสองนอกนางหลาเจ้าผู้สวย สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะนี่ผมขอลาญาติพี่น้องในการเกี่ยวข้องกันอื่นขอไปนั่งมีโอจาได้นี่ใจกันเย้าแสงตะวันนี่มันส่องฟ้าจาได้ลาพี่น้องก็จะส่งไปอำนวยอวยพรก็ได้ส่งไปอำนวยอวยพรเอาพรพรวันนาสุขะภาระแม่สุขะภาระรับเอาเถิดแฟนจะจากหมอลำหมอแคนนี่ไปอยู่ไปต่างแดนเจ้าคนละถิ่นจะลาทวินโน นา ลา แล้วลาไล่นี่แม่เจ้าไก่น้องลาเด้อหัวพี่น้องสมควรเดียวไม่ได้แก้กันแน่ดอกนาน้องไว้นี่นามนานาไปโน่นนะนี่นามน้องตาจุ่มหมูจุ่มบุย น้องตาไปจุ่มหมูจุ่มบุยจากส่วนเมื่อคุยแล้วบนเตียงเด้อยากส่วนแล้วเมื่อคุยบนเตียงเด้เตียงเด้เตียงเด้บนเตียงเด้
โอ้ยพี่หมอลำจังหวะนั่นพี่หมอลำจังมาเหลียวเอ็นหน้านี่ขาวมานั่นคือกระดาษเป็นอยากวาดรูปไป ให้แม่ลำแงงเจ้าผู้น้อยนอดอเด้อเจ้าผู้น้อยน้องเด้งน้ำให้น้องเตงจ้าคือสิตาตีนศีลมือแต่งเอาพี่สายสอนขันกิน บ่เป็นละขันหนูเป็นลำนี้ว่าสิป้อนขันใส่นอนบ่หลาบขันหนูเป็นน้องว่าสิกอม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 สิตาหนอมสารนอกอมกิ่งกอมกิ่งขนมเจ้ามันใส่เตียงเตียผู้เลียเลี้ยงอันเตียผู้เลียเลี้ยงนั่นจังขันซ้อนตะเลียงนั่นแต่ละข้าเพิ่นว่าซ้อนนอนใต้เพิ่นว่าหลอนเจ้าจะสงใส่ถอนแกงวันนั่นเจ้าเสียนบ่ได้ผิดนอเวลาพักเพียนความเบานั่นแม่นผู้ใดจังว่าการคำเตยขั้นล้ำหลุนหลายหมอแค้นเฮาเมื่อยเฮามาเตยพามาจ้าเขาแม่นใส่กัน เขาบอกว่าคุณมีเมียเขาบอกว่าคุณมีเมียใช่ไหมไอ้เฮียใช่ไหมไอ้เฮียพนมปากหวานมีเมียมาแล้วตั้งนานมีเมียมาแล้วตั้งนานแก่จนหัวล้านยังไม่ยอมแก่ฉันรู้แล้วแม้ว่าคุณมีเมียอย่าเกี่ยวน้องเลยมันเสียอย่าเกี่ยวน้องเลยมันเสียเพราะพี่ไม่มีเพราะพี่ไม่เมียกูกันถึงจะมีสัมพันธ์เบื้องหลังก็ช่างตามแต่จิตใจ ฉันข้ามจิตใจวิวหามกลัวบาปโปรดให้พี่รับทราบตัวน้องก็บาปสนองตามตัวน้องก็บา บสนองตามโอ้งามแสนงามโอ้งามงามแสนงามจิตใจวิวว่าเมื่อได้มาเจอ ขอบอกคำเดียวนะเธอขอบอกคำเดียวนะเธอว่าตัวฉันเผลอเกี่ยวข้องเพราะพี่นั้นมีคู่ครองทั้งมีเจ้าของประจำใจ ท่านมี ใคร คันมีข้ามีเมียแล้วคันมีเมียแล้วโซสาหนูบิ่งบ่เกี่ยวอย่ามาเหลียวเบื้องหน้าก็สั่งจำบ่สะอ่อนนั้นละนาหนในนี่นานั้นละนาหนในนี่นา กันมาว่าสิได้กับบ่ได้ฮักกันมาว่าสิได้กับบ่ได้มันเจ็บแต่ในหัวใจเต้นเต้นซับกะเสละยันบ่ได้เจ้าชายบ่เอาสิเสลมสิเสลมสิเสลม
ครับ
ที่ตัวเต็ม ผู้บ้าเลยพ่อค่ะ
ครับ เมืดแนวเลยว่าก็ได้ฟังนี่
อันตั้งเขา
เอาไอ้แต่
ไปจะบ่ได้อยู่ในเจ้าบ้านเฮาบอกกันมา
อันไหนเมียจีบลูกสาว
บ้านเฮามันก็คือบ้านนั่นน่ะเนาะบ่มีผู้นี้บ่ได้ฟังอีดีนั่นแหล้วบอกเพิ่นไปหาแต่มื้อที่แรกเพิ่นได้ล่ะ
อันขั้นไปตายก็เย่ก้อนเนื้อสามพวง
โอ้เก่งเลยผมก่อนพ่อผมก่อน
ขอบอกเลย
ก่อนอยู่มันมือมันขึ้น
เอาเย่เต้าสี
แต่2 ทุ่มกว่าจนว่าฮอด
สติง
ตี 3ตี 4บ่พอแห้งแล้วผมเจ้าเจ็บพิงเด้อมื้ออื่น
โอ้ยไปเก็บจะไหน
บ่เคยเขาเจ้าเคยฟ้อนนี่ ผู้เจ้าซากฟ้อนนี่ล้อมึงซะแล้ว
บ้านก็มาสร้างฟ้อนทุกคน
ซื้อยานวดไว้ด้วยบักเขียวนี่
สิฟ้าไปเก็บเที่ยงเดี๋ยวนี้นะย่ำเช้ามาสิ
อ้าวจะน่าจะฟังกันไหม